สวัสดีพี่น้องพ่อแม่อาวอาเฮามาพากันทำและป้องกันเอาไว้ ควรสนใจภัยหายอันตรายสิบังเกิดหนูนำมาคือโรคหายป้องกันไว้อีแม่ยาย โรคไข้ขี้หนูเป็นโรคหายติดต่อทั้งสัตว์สาเข็นงัวควายหมูหมาแพะแกะกะติดได้ คือมีหนูผู้นำเชื้อโรคสำคัญดอกมาเพ ตลอดปีเด้อพี่น้องปลายฝนช่วงต่อหนาว ยาเอ้ยยา ก่อนสิลงไปนาไปสวนไปให้ สวมใส่รองเท้าบูทอันที่มันเป็นยางมันกันน้ำใดปลอดภัยแท้แน่นอน บ่จำเป็นคันลงน้ำในคูโค้งบ่ต้องเสขึ้นมาแล้วรีบอาบน้ำให้กายเกลี้ยงโรคบ่มี เวลาเฮาย่างย่ายน้ำดินทรายเป็นซุ่มๆใส่รองเท้าหรือมันลางให้มือเท้าสะอาดดี อันว่าอาหารเขาของกินทุกอย่างให้ปกปิดอย่าให้หนูได้ลองลุย มันล้างมือทุกครั้งหลังจับหมูสัตว์สาเป็นหมูหมางัวควายสิ่งป้องกันให้จำไว้ สิปลอดภัยดีแท้ขั้นทำคือฉันว่าอาการไข้โรคเลปโตสไปโรซิสไทยบ้านเฮากะเอื่นคือไข้เหี่ยวหนู หลังรับเชื้อ ประมาณ4 ถึง 11 มื้อ มีไข้สูงทันทีปวดศีรษะพร้อมปวดตามโตตามเนื้อตาแดงนั่นกะแม่นถ้าบ่รีบรักษาตัวสีเหลืองน้ำขุมขนสีมีจุดเลือดจำซึมย่อยออกมา ปัสสาวะหน่อยบ่อยากปากน้ำไผ่ในสมองสับสนอักเสบไปน้ำพร้อม กล้ามเนื้อหัวใจนั่นส่วนสำคัญกะอักเสบ ตับกะวายไตกะวายสุดท้ายเสียชีวิตได้ขอให้จงระวัง หนึ่งกำจัดหนูให้ยั่งหน่อยสองรักษาความสะอาดตามเฮือนซานอย่าให้หนูได้ไปเพิง สามปิดถังขยะเศษอาหารอย่าให้มันมีค้าง สี่คันแท่หน้าเจ้าอย่าให้ยาขึ้นคันแท่น้อยให้มันทาง หาดูแลบริเวณบ้านและที่อยู่ของสัตว์มันตรวจตาดูแลให้แห้งดีบ่มีเชื้อ หกสัตว์ที่นำมาเลี้ยงถ้ามันมีอาการป่วยต้องแจ้งสัตวแพทย์รักษาให้ว่องไว ขอจบไว้เท่านี้เรื่องโรคเกิดกับหนูผู้เป็นยานพาหะโรคเหี่ยวหนูแต่เพียงนี้